สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องชนิดของคำหรือคำไทยทั้งเจ็ดชนิด ซึ่งจะมีอะไรบ้าง ครูอยากให้ไปฟังบทเพลงเพลงนี้นะคะ แล้วเราค่อยมาเรียนรู้กันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังบทเพลงนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนนะคะ แล้วค่อยไปฟังกันค่ะ คำที่ใช้เรียกคนนั้น และพวกสัตว์สิ่งของสถานที่ คือคำนามที่กล่าวมานี้ ดูดีๆอย่าให้ละเลือนไป อีกคำที่ใช้เรียกแทนนามสรรพนามฉันหนูเธอเขาท่านนั้นไง โน่นนี่นั่นที่ท่านบอกไว้ เราคนไทยต้องใช้ให้เป็นกัน เกิดวิ่งขายไปและมาหาอ่านซื้อ คำพวกนี้คือคำกริยาที่ว่าไว้ไง อ่อนหวานสูงต่ำดำเด่นเป็นวิเศษท่องจำให้ขึ้นใจ ไกลไกลนอกจากกระทั่งแห่งของกว่าเหมือนช่วยเตือนกัน คำบุพบทมีให้ไว้แจ้งความสัมพันธ์ โอ้ยตายไว้ เอะพุทโธโมโหเสียใจจำไว้คำอุทานจำให้ขึ้นใจ คำที่ใช้เชื่อมกันนั้น เพราะฉะนั้นและจึงกับฉันว่าให้ คือคำสันธานใช้เชื่อมไป คำกับคำประโยครวมถึงข้อความคำเจ็ดชนิดที่เป็นของไทย มีเพื่อใช้เขียนประโยคหรือว่าเรื่องสั้นช่วยให้เขียนเรื่องได้เสกสรร เรามารวมตัวกันเรียนเรื่องคำ ช่วยให้เขียนเรื่องได้เสกสรร เรามารวมตัวกัน เรียนเรื่องคำ ค่ะจากที่ฟังบทเพลงไปนะคะทำให้เราทราบว่า คำไทยทั้งเจ็ดชนิดนั้นก็มีคำนาม คำสรรพนามคำกริยา คำวิเศษ คำบุพบท คำสันธานแล้วก็คำอุทานนะคะทั้งเจ็ดชนิดเลย ค่ะและในวันนี้เราจะเรียนเรื่องคำนามนะคะ ซึ่งความหมายของคำนามเป็นอย่างไรเราไปฟังเนื้อหากันเลยค่ะ คำนามคือคำที่ใช้เรียกคน สัตว์ สิ่งของ พืช สถานที่ ตัวอย่างเช่น หมูภาษาอังกฤษว่า pig pig สิงโต ภาษาอังกฤษว่า the lion the lion เครื่องบินภาษาอังกฤษว่า plane plane ส้มภาษาอังกฤษว่า orange orange มะละกอภาษาอังกฤษว่า papaya papaya ค่ะเราได้รู้ความหมายของคำนามแล้วนะคะ แล้วคำนามมีกี่ชนิดอย่างไรบ้างเราไปฟังต่อนะคะเชิญค่ะ คำนามมีห้าชนิดคือ นามทั่วไป เช่น ถนน ครู โรงเรียน จังหวัด เพลง รถยาสีฟันและอื่นๆนามเฉพาะเช่น ถนนสุขุมวิท ครูปณิดา โรงเรียนบ้านหนองสองห้อง จังหวัดนครราชสีมา เพลงชาติ รถกระบะ ยาสีฟันคอลเกต และอื่นๆอีกมากมาย นามบอกอาการ เช่น มีการนำหน้าคำกริยา เช่นการเรียน การสอน การไหว้ การวิ่ง และอื่นๆอีกมากมาย มีความนำหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษ เช่น ความรัก ความคิดเห็น ความรู้สึก ความดี ความชั่ว และอื่นๆ นามบอกหมวดหมู่เช่น ฝูงควาย กลุ่มแม่บ้าน โขลงช้าง พวกนักเลง และอื่นๆอีกมากมาย นามบอกลักษณะ เช่น รถหนึ่งคัน ขลุ่ยหนึ่งเลา ถนนหนึ่งสาย ปากกาหนึ่งด้าม ดินสอหนึ่งแท่ง และอื่นๆอีกมากมาย ค่ะ เราเรียนรู้เรื่องของคำนาม ความหมายของคำนาม และชนิดของคำนามไปแล้วนะคะ สุดท้ายอยากให้นักเรียนทบทวนด้วยใบความรู้ รวมถึงทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนด้วยนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้เรื่องคำนามครูจะจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ